เขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรี คือภูเขาที่เปิดให้ประชาชนขึ้นได้เพียงปีละครั้ง เพราะชาวบ้านเชื่อว่า พื้นที่แห่งนี้เป็นเขตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และไม่ควรให้มนุษย์เดินเหินโดยปราศจากการอนุญาต
เขาคิชฌกูฏอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ เขาคิชฌกูฏ ตำบลพลวง กิ่งอำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี เขาคิชฌกูฏเป็นที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทที่อยู่สูงที่สุดในประเทศไทย สูงกว่า หนึ่งพันห้าสิบ เมตร จากระดับน้ำทะเล เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยนับถือ มาลองดูสิ่งที่ท่านอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับความเป็นมาของเขาคิชฌกูฏว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร
เรื่องเล่าขานตามตำนานทางศาสนาพุทธ ตำนานทางศาสนาพุทธได้กล่าวไว้ว่า เขาคิชฌกูฏอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงราชคฤห์แคว้นมคธ เป็นยอดเขาที่มีแนวเขาล้อมรอบ และเคยเป็นสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้าในอดีต เป็นความดำริของพระครูธรรมสรคุณ ซึ่งเป็นกรรมการและเป็นหลักในการพัฒนาพระบาทพลวง ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้เสนอให้ใช้ชื่อ พระบาทเขาคิชฌกูฏพลวง เหตุผลเพราะเมืองไทยเป็นเมืองพุทธที่พุทธศาสนาเจริญกว่าเมืองไหนๆ แม้กระทั่งประเทศอินเดีย โดยสภาพภูมิประเทศที่คล้ายคลึง และยังเป็นยอดเขาที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับพระพุทธองค์นั้นก็คือ รอยพระพุทธบาท และหินลูกบาศก์ที่ตั้งข้างรอยพระพุทธบาท หินลูกบาศก์นี้จะอยู่ในลักษณะคล้ายลอยอยู่ ริมลานพระพุทธบาท บนหินลูกนี้จะมีรอยคล้ายรอยพระหัตถ์ประทับอยู่ เหมือนกับกำลังดันหินก้อนนี้ไว้ ตรงข้ามกันรอยพระหัตถ์บนหินก้อนนี้จะมีรูปรอยเท้าใหญ่ รอยเท้าพญามาร ใต้พระบาทมีถ้ำตาฤาษี จึงให้ใช้ชื่อนี้เป็นที่ระลึกถึงพระบรมศาสดา ในทุกๆปีจะมีพิธีเปิดและพิธีปิด การขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทเป็นประจำทุกๆปี นอกจากนี้ พระครูธรรมสรคุณยังได้สอนว่า เท้าของพระพุทธองค์ แม้ประดิษฐานอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตาม ถ้าเรามีความเชื่อมั่น เคารพ กราบไหว้ด้วยใจ อธิษฐานแล้ว ย่อมเกิดผลสำเร็จแก่ผู้นั้นทุกคน และเป็นสิริมงคลแก่ผู้นั้นตลอดไป ตำนานรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏ พระครูธรรมสอนคุณ เจ้าอาวาสวัดกระทิง และเป็นเจ้าคณะอำเภอมะขาม ผู้สืบค้นประวัติเขาคิชฌกูฏกล่าวไว้โดยย่อว่า เมื่อพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด นายติ่งและคณะได้พากันขึ้นไปบนเขาหาไม้กฤษณามาขาย ต้องขึ้นไปพักอยู่บนเขาเป็นเวลาหลายวัน และได้แวะพักเหนื่อยบนลานหินกว้างใหญ่ เพื่อนของนายติ่งคนหนึ่งได้ถอนหญ้าเพื่อมาปูนอน สักพักก็พบแหวนใหญ่ที่สามารถสวมหัวแม่เท้าได้ และเมื่อช่วยกันตรวจดูก็พบหินแผ่นหนึ่ง ซึ่งมีพื้นที่เป็นรอยรูปก้นหอย ต่อมานายติ่งและเพื่อนได้พาบุตรชายไปอุปสมบทที่วัดพลับ อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี รุ่งเช้าก็มีงานเทศกาลปิดรอยพระพุทธจำลอง นายติ่งจึงซื้อทองไปปิดรอยพระพุทธบาทนั้น เมื่อปิดแล้วจึงพูดขึ้นว่า รอยพระพุทธบาทเช่นนี้ทางบ้านผมก็มีเหมือนกัน ขณะนั้นเจ้าอาวาสวัดพลับ หลวงพ่อเพชร ซึ่งหลวงพ่อดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี ได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องรอยพระพุทธบาทที่บ้านในติ่ง จึงเรียกในติ่งมาสอบถาม แล้วพาคณะขึ้นไปพิสูจน์ดูก็เป็นความจริง หลังจากตรวจดูตามบริเวณนั้นโดยทั่วแล้ว ก็ได้พบสิ่งแปลกประหลาดและสิ่งมหัศจรรย์หลายอย่างจากรอยพระพุทธบาทนั้น นั่นคือ รอยพระพุทธบาทขนาดกว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตร ได้จารึกไว้ที่ศิลาแผ่นใหญ่ เป็นลานกว้าง สามารถให้คนนั่งได้เป็นร้อยกว่าคน ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของรอยพระพุทธบาท มีหินกลมๆก้อนหนึ่ง มีขนาดใหญ่มาก มีชื่อเรียกกันว่า หินลูกพระบาท วางตั้งขึ้นมาอย่างแปลกประหลาดและมหัศจรรย์ เพราะดูแล้วไม่น่าจะตั้งอยู่ได้ และยังมีหินอีกลูกหนึ่ง ที่ใหญ่มากเหมือนกัน อยู่ตรงข้ามกับหินลูกพระบาท และยังมีรอยพระหัตถ์ไปรับหินก้อนนี้ จากรอยพระพุทธบาทกับรอยพระหัตถ์นั้นห่างกันประมาณห้าเมตร และยิ่งแปลกไปกว่านั้น บนก้อนหินนั้นตรงกันข้ามกับรอยพระหัตถ์ยังมีรูปรอยเท้าใหญ่ อันนี้เขาเรียกว่ารอยเท้าพญามาร เพียงแหงนหน้าขึ้นไปมองจะเห็นได้ทันที สูงประมาณ สิบห้า เมตร ห่างไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือห่างจากหินลูกนี้ไปเพียง ยี่สิบ เมตร มีหินลูกข้างบนเป็นลาน และมองเห็นรอยรถหรือรอยเกวียน เมื่อยืนบนหินลูกนั้นมองลงไปทางทิศเหนือจะเห็นถ้ำเต่า บนหลังถ้ำจะมองเห็นเป็นรูปเต่า เมื่อหันไปมองทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของรอยพระพุทธบาทก็จะมองเห็นถ้ำช้าง และถ้ามองจากรอยพระพุทธบาทขึ้นไปจะเห็นหินก้อนหนึ่งมีรูปลักษณะคล้ายช้าง มองไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ยังมีถ้ำอีกถ้ำหนึ่งเรียกกันว่าถ้ำสำเภา เพราะมีหินก้อนหนึ่งข้างบนถ้ำมีลักษณะคล้ายๆเรือสำเภาจึงเรียกว่าถ้ำสำเภา ยังมีอีกถ้ำหนึ่งใต้พระบาทนี้เรียกว่าถ้ำตาฤาษี พระบาทแห่งนี้ทำไมจึงเรียกว่าเขาคิชกูฏเพราะที่เรียกเช่นนี้เดิมชื่อเขาในกรุงราชคฤห์ในประเทศอินเดียชื่อว่าเขาคิชกูฏ คล้ายกับว่าได้ไปยังนครราชคฤห์อันเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธศาสนาของพระพุทธองค์ครั้งปฐมโพธิกาลโน้น และการไปมาก็ไม่สู้ไกลนัก เปรียบเสมือนว่าปีหนึ่งเรามีโอกาสไปนมัสการรอยพระพุทธบาทครั้งหนึ่ง บาทหรือเท้านับเป็นอวัยวะที่ต่ำที่สุดของมนุษย์เรา แต่เท้านั้นเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุด ถ้าขาดเท้าเสียก็ไม่สามารถที่จะไปประกอบคุณงามความดีได้ โดยเฉพาะเป็นเท้าของพระพุทธองค์ด้วยแล้ว เป็นเท้าพิเศษและบริสุทธิ์ ผู้คนเลื่อมใสและเคารพกราบไหว้ส่วนเท้าของพระพุทธองค์ แม้จะประดิษฐานอยู่แห่งใดหนตำบลใดก็ตาม ถ้ามีความเชื่อมั่น มีความเคารพกราบไหว้ด้วยใจอธิษฐานแล้ว ย่อมเกิดผลสำเร็จแก่ผู้นั้นทุกคน และจะเป็นสิริมงคลแก่ผู้นั้นตลอดไป ด้วยใจอันแน่วแน่ของกระแสจิตผู้นั้นด้วย
ประเพณีนมัสการพระพุทธบาทเขาคิชกูฏ เป็นประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาคิชกูฏหรือพระบาทพลวง เป็นเทศกาลเดือนสามที่ปฏิบัติต่อกันมาแต่ก่อนเริ่มขึ้นไปนมัสการในวันขึ้นหนึ่งค่ำถึงขึ้นสิบห้าค่ำของเดือนสามของทุกปี แต่มาระยะหลังนี้เริ่มเป็นที่รู้จักของผู้คนที่มีความเลื่อมใสศรัทธาทั้งชาวไทยและต่างประเทศ จึงขยายเวลาเปิดให้นมัสการมากขึ้น ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก เปิด สามสิบ วัน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เปิด สี่สิบห้า วัน และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นต้นมา เปิดให้นมัสการ หกสิบ วัน และยังคงเริ่มเปิดให้นมัสการในเดือนสามของทุกๆปี